สวัสดีครับผม FilmThompson ครับวันนี้ครับอยู่ในเกม intothedead2 ครับผมนะฮะก็ในที่สุดมันก็มาถึงแล้วนะครับผมนะหลังจากที่ผมรอคอยมานานโอ้ยไม่นานดิก็แค่3วันเองเนาะแต่ว่าทำไมกูรู้สึกว่ามันนานจังวะเฮ้ย <laughs> ก็คืออีเวนต์ใหม่นั่นเองครับผมนะอีเวนต์ช่วงนี้เป็นอีเวนต์วันคริสต์มาสนั่นเองครับผมนะซึ่งวันนี้ผมอัดเป็นวันอัดวันที่25นะก็อาจจะลงอีกทีก็วันที่26นะครับผมนะก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผมนะเย่โอเคคริสต์มาสปีนี้เปิดต้อนรับด้วยเกมนี้เลยครับผมนะกับเนื้อเรื่องใหม่เองครับผมเนื้อเรื่องชื่อว่า Frostbitten 2 นะครับผมนะเป็นเนื้อเรื่องต่อจาก Frostbite ภาคแรกนะครับผมนะใครยังไม่ดูก็สามารถไปดูกันได้ครับผมนะถ้าดูแล้วก็ไปดูภาค2ต่อได้เลยครับผมนะไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจะต่อกันหรือเปล่านะอันนี้ก็ ถุยอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับผมนะเสียงหายเมื่อกี้ <laughs> โอเคไม่รอละเล่นเลยดีกว่าครับผม บอกเลยว่าตั้งแต่เห็น teaser เห็นตัวอย่างครั้งแรกนี่กูดูแทบไม่หยุดไม่หย่อนนะไม่โคตรน่าสนใจอ่ะ โอเค โอ้มีช่วยด้วยนะแสดงว่าเรามีเพื่อนแน่ๆเลย โอเคขอเช็คก่อนว่ามีกี่ด่าน 7K อุ้ยเฮ้ย10ด่าน <laughs> แม่งเยอะกว่ารอบที่แล้วอีกอะโอ้โหเขาลงทุนกับในเรื่องนี้มากเลยสิเนี่ย งั้นกูต้องแบ่งเป็น2 part ใช่ไหมเนี่ยน่าจะแบ่งเป็น2 part ผมนะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะพอไหมนะ โอเค งั้นก็เริ่มลุยกันที่ด่านแรกแล้วกันเนาะ โอเคมาใช้หนึ่ง ในเมื่อเปิดมาอย่างนี้เราต้องเอาไรเฟิลไป yeah ไรเฟิลมีอุปกรณ์อะไรบ้างวะยิงเร็วขึ้นกระสุนเพลิงกระสุนตั้งต้นอ่ะโอเคกระสุนตั้งต้นดีกว่า แล้วต่อไปก็ อะไรดีวะที่เข้ากับธีม อ๋อลูกซองไง นี่แหละ กระสุน เติมกระสุนเร็วขึ้นโอเค ไปลุยโลดเลยรอมานานโคตรตื่นเต้น มาเปิด cutscene มา เฮ้ยรัสคุณยังอยู่หรือเปล่าวะ ผมทำได้แล้วนะ โอ้ยต่อจากตอนภาคแรกเลยดีกว่าเนี่ยเอาเถอะตอนนี้ผมก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ตะวันออก ผม หาผมด้วยแล้วก็ผม ไม่โทษคุณเลย โถเอ้ย
Nice knowing you, Russ.
อีนี้รู้จักนะรัส
Take care.
ดูแลตัวเองด้วยล่ะเฮ้ยต่อจากภาคแรกเลยนี่หว่าเนี่ยฉากเดียวกันเลย โอเคก็ถือว่าดี ไม่รีรอเย้ <laughs> มากูแหลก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 เพราะหิมะแน่ๆเลย ต่อจากตอนแรกเลยครับผมนะ มา มาเลยกันเลยกระสุนไรเฟิล10 นัดเอามาเลยเอ้ย มาลุกขึ้นมาเลย reload 5 นัดถ้วนไป ไม่ได้เล่นนานมากเลย อุ้ยว้าวว้าวว้าว <laughs> เสียไป1 นัดแล้ววะเอ้ย อุ้ยเยอะว่ะเยอะเยอะเยอะมาก เฮ้ยกระสุนกระสุนเก็บก่อนเก็บก่อน โอเคลูกซอง งัดเข้าไปเลย เอาเลยมา ยัดเข้าไปลำเพลิง <laughs> โคตรเร็วโอเคโอเค มามามา ยัดเข้าไป เอาหมดแล้วเหรอโอเคลูกซองล้วนแล้วคราวนี้8 นัด ยิงเท่าที่ยิงได้ อุ้ยเพียบเลยมาลูกซองอุ้ยหลบหลบเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาเข้าไปชิบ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 เอ้ย อุ้ยดีนะเอาโหลดเร็วมา รอด โหสั่นมากหนาวสุดๆฉันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรน่ะ <laughs> ใครมาช่างทิ้งไว้ เฮ้ยปืนใหม่ว่ะ ปืนเลื่อยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยปืนเลื่อยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีคนอยู่เฮ้ย เดี๋ยวสิ เฮ้ย โอ้ยอ้าวตก Into the 2ภูมิใจนำเสนอ Frostbitten 2 ให้เสียงภาษาไทยโดย FilmThompson โอเคได้เมื่อไหร่อุ้ย200 <laughs> มันต่ำอย่างนี้เนี่ยอ๋อต้องใช้ปืนเรกเตอร์เหรอผมมีนะแต่ว่า damage มันน้อยว่ะ เสียใจไปกูไม่เป็นไร โอเครับแต้มเพิ่มขึ้น ได้มาแค่ทอง5 เหรียญไม่เป็นไรกูมีตั้ง1,000 กว่า <laughs> ไม่เป็นไรอยู่ละ ไว้เปิดกล่องปืน เน้นปืนเป็นหลัก เฮ้ยด่านนี้ว่ะเย้ ชอบเลยด่านนี้ปืนเลื่อยนะผมนะโอเคให้เราเล่นอะไรวะขอดูก่อน อีเวนต์เล่นอะไรวะ อ๋อเหมือนด่านนี้จะเน้นให้เราเล่นเรกเตอร์ว่ะอ่ะสักหน่อยแล้วกัน มา โอ้ย ตกมาน้ำแข็งแตกเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โหเป็นทาง <laughs> หัวเราะอีก ปะโถ ไม่อยากจะเชื่อเลย มีเรื่อง ไม่หมดสักที เฮ้ยไม่หมดจริงๆว่ะโอ้ทางไปดีแล้วล่ะ <laughs> เพนเธอเจม ไปเพื่อน โอ้โห ทางไปดีแล้วไม่ดีจริงๆหล่นมาไม่พอ พอที่เธอหน้า โอ้ไม่พอว่ะมันมาเรื่อยๆ <laughs> ไปเถอะเจม ปืนเลื่อยโอเค โอ้โห เชี่ยแม่งหล่นมาเรื่อยๆเลย โอ้โห มาใครวิ่งมาใครวิ่งมา ปืนเลื่อยเป็นไงวะ อู้ตัวขาดเลยเหรอ เชี่ยแค่ หัวขาดเชี่ยมันสัตว์เอาละมึง เข้ามาทำไม ชิดเค โอ้ยเป็นก่อนเป็นก่อน เรกเตอร์โอเคใส่เข้าไป ใส่ได้แค่3นัดนะผมนะ โหลดเร็ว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 เอ้ยเอ้ยเกือบไปแล้วกู โหลดช้าโหลดช้าอยู่ ชิดเคยิงทีตัวขาด <laughs> จะโหดไปไหนวะเนี่ย โหดมาก มา อุ้ยไม่ตายต้องซ้ำอีกนัดหนึ่งไปตัดงี้อีกแล้ว โอเค หมดแล้ว ระเบิดน้ำไปเลย กระสุนหมดแล้ววะ เอาอีกนัดนึง ถ้าเราโดนโจมตีก็พอมีมีดอยู่ เอาอีกลูกนึง กูมีเยอะ หรือจะคว้าไม่ได้คว้าหรอกกระสุนหน่อยเลยเรกเตอร์ มา เอ้ยหล่นมาไม่หยุดเลย2 นัด เรกเตอร์ผมยังเลเวล1อยู่เลยนะมันต้องซ้ำ2-3 นัดว่ะ ไม่งั้นไม่ได้ อุ้ยโคตรเยอะเลย ระเบิดกูหมดแล้วด้วย เลื่อยว่ะโหลดเลื่อยก่อนเลยมา ถ้ามันยิงทุไล่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอเค ขอสิว่า ทะลุว่ะสุดเคสุดยอด จะชอบแล้วสิปืนเลื่อย อ๋อ แถมให้ ยังมีอีกเหรอ มาเลย มาไม่หยุดไม่หย่อน ตัวขาดกันไป โหลดโอเค เล็งสวยๆตัวขาดกันไป โอ้ใช้ได้ว่ะเลื่อยอันนี้ ต้องมีทางออกบ้างสิ โหซากกระดูกเพียบเลยว่ะ โอเคภารกิจเสร็จสิ้นได้มา 1,000 เย้ เต็มไปเลย ยังคงอันดับ13เช่นเคยนะครับผมไม่เป็นไรกูเอามาเล่นเรื่องอย่างเดียว เล่นในเรื่องโดยเฉพาะ โอเคภารกิจอ๋อในเรื่องนี้ถ้าเราเล่นได้เราจะได้เรกเตอร์มาครับผมนะเป็นชิ้นส่วนปืนเรกเตอร์นี่คิสเรกเตอร์โอเค ไปต่อเลยครับผมไม่รีรอปืนเลื่อย ผมจะทำไว้สัก5ตอนนะผมนะ5เล่นทั้ง5ด่านเลยอีกแล้วก็เก็บไว้ part 2อีก5ด่านนะผมนะโอเคเข้าใจกัน ไปเหมือนเดิมสินะ อาวุธหลัก4ชิ้น อะไรไปดีวะ อะไรไปดีวะไพทอนแล้วกัน โคไพทอน.357 แมกนัมหรือปืนคู่กายของไซบะเรียว ชอบมากเลยเบอร์นี้ แล้วก็ต้อง เล่นอะไรดีวะ วินเชสเตอร์กระสุนเพลิง ยิงเร็วขึ้นกระสุนตั้งตัวยิงเร็วขึ้นดีกว่า เติมกระสุนเร็วขึ้นโอเคไป มา โอ้วิ่งแล้วว่ะ แหลมไปเลย เห็นว่ามันเดินเห็นว่าระยะทางมันน้อยว่าจะเดินไงอ๋อนี่วิ่งครับผม ไม่ต้องลุกขึ้นมามึงอะ <laughs> โอ้โหกำแข็งถล่มด้วยว่ะโอ้ ต้องระวังแล้วว่ะต้องระวังแล้ว กระสุนแม่ง drop โหลด โอ้โห เยอะว่ะเยอะ ไอ้ มึงแบบว่าภูเขามันจะถล่มไงก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหฉากนี้ที่วันที่เห็นใน trailer ใช่เลย โอ้ยเจมมึงfuck เยี่ยมไปเลย แป๊บ กูสาปิดกลุ่มแล้วนะดันเสือมาหากู <laughs> ในส่วนตัวอีกนะ โอ้ให้กูปิดถึงไหนวะ ไอ้ตายเถอะซาร่า กูละเบื่อละเกิน แน่ๆยังไม่หยุดอีกมึงก็รู้ว่ากูทำคลิปอยู่ไอ้สัตว์กวนตีปะเนี่ย กวนตีหรือเปล่าครับมึงกวนตีกูใช่ไหม ไอ้เวนเอ๊ะอีกอะโอ้หมดอารมณ์กู โอเค เฮ้ยอะไรวะนะแฟร์เหรอ มีเชือกหลุดลงมา ปีนเลยอุ้ยจับไว้ โอ้โหแล้วข้างหลังยังอีกเยอะหล่นไปเลยมึง รอดแล้วเว้ย โอเคคะแนน ได้แค่นี้แหละ <laughs> ไม่ได้ใช้ปืน glitter มา เมื่อกี้ผมก็ไปเคลียร์กับเจมส์แล้วผมนะผมอัดคลิปอยู่นะ อุตส่าห์ปิดกลุ่มแล้วดันมาส่วนตัวอีกนะเออไม่เป็นไรแค่2ด่านเองเดี๋ยวค่อยไปคุยเขาใหม่ โอเค รอบนี้เล่นนี้ดีกว่าของใหม่สดร้อนๆเพิ่งได้มาเลยเนี่ยปืนนี้ Desert Eagle คู่ แล้วก็ อันนี้แล้วกัน M4 เอ้ยใช่ M16 M16 ไป อีกขึ้นไปเร็ว โว้ฮึบใจเย็นไว้เพื่อนเอาละ โอ้สวัสดีครับซันตาคลอสเอ้ยไม่ใช่ผมจับคุณได้ผมจับคุณไว้นะ โอ้ คุณไม่เป็นไรแล้วล่ะ
It's a close call there.
เฮ้ย ก็มาบุดบิดเลยนะ
You'd be James, I take it.
คงเป็นเจมส์สินะเอารู้จักด้วยเหรอ รัสตี้
Come here.
หัวเราะ
Bring it in.
เอ้ยมานี่สิขอกอดหน่อย
Good to see you.
รัสตี้เหรอเฮ้ย
Not so tight, huh?
โอ้ ใจเย็น อยากนั่นสิเฮ้ยนี่รัสตี้เหรอ นึกว่าคุณจะเสียมาไปแล้วเออแค่เกือบอ่ะนะ
But it'll take more than a few of those brain-dead so-and-sos to take out old...
<laughs> ใช่ พวก สมองตายพวกนั้นมากกว่าอีกหน่อย โอ้โอ้ทำไปดีละเดี๋ยวเข้าไปกันเถอะ เฮ็ดเคเจอรัสตี้ว่ะ หรือว่าตายแล้วน่ะยังไม่ตายครับผมรัสตี้ยังไม่ตายเอ้ยแหลมไปเลย หรือว่าตายแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้จะจริงจังกับเกมก่อนไปรัสตี้เย้ รัสตี้แม่งถือไรเฟิล มา ตอนแรกผมนึกว่าโอ้โหขอบคุณมาก ตอนแรกผมนึกว่ารัสตี้เขาจะเป็นแบบคนแบบอายุแบบหนุ่มๆหน่อยนะแต่ไม่ใช่ว่ะเขาแบบแก่เลยอ่ะ โหเราชื่อรัสตี้ ได้ว่ะตะลุงคนนี้ มา say hello to my little friend yeah ต้องมาคำนี้ตลอดครับผมนะปืนเนี่ย <laughs> มาร่วมช่วยกันเพื่อน ได้เจอแล้วเว้ยรัสตี้ อุ้ยทำไมหิมะมันเริ่มหนาขึ้นวะ กูเริ่มแหลกขึ้นแล้ว เอ๊ะรถ เออนั่นแหละ มีเพื่อนมันสบายนะ <laughs> กูเยอะว่ะเยอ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 ะ อย่างนั้นแหละเพื่อน เยอะละเยอะละนี่ เดี๋ยวเก็บลูกระเบิดไว้ใช้ตอนฝูงใหญ่ อย่างนั้นแหละสวย หมดแล้ว เก็บไว้ โอ้ยลูกหมดลูกหมด ไป เอาไปเลย เย้ผ่านฉลุย โอ้ โอ้ ผมเกลียดภูเขาลูกนี้จังเลยอ่ะกูว่าเกลียดมึงนั่นแหละเจม
Hey,
เฮ้ยคุณโอเคใช่ไหมเออไม่เป็นไรหรอก
you okay? Snagged it on something on the way out of
ไปชนเขาอะไรสักอย่างระหว่างเรือออกมานะ
Dropped my radio too.
เออ แล้วทำวิทยุตกไป แล้วเหรอ
Sorry for going dark on you there.
โทษทีนะ ตอนนั้นมาติดต่อคุณไม่ได้
You're safe.
ไม่เป็นไรผมดีใจนะที่คุณปลอดภัย
What's the quickest way down from here?
ทางลงจากที่นี่เร็วมากที่สุด สะพาน
Bridge would be your best.
ซิลล็อกไนท์อ่ะ น่าจะดีที่สุดละผมต้องแข็งแรงขึ้นสักหน่อย
Nightfall?
ถ้าเราเดินไม่หยุดแบบนี้
No,
เราเหรอ
that's fine.
ไม่เป็นไรจริงๆแล้วผมจะ
Afraid I'll slow you down?
อะไรนะ กลัวว่าผมจะเป็นตัวถ่วงกันเหรอ <laughs> ไม่หรอก
I still got some fight in me.
ผมอะยังพอสู้ไหว เฮ้อ เดินกระเพกอย่างนั้นยังไหวแล้วนะ โอเคคะแนนแต้มได้แค่นี้แหละครับ <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ ไปต่อเลยครับผมด่านสุดท้ายของเทปนี้เดี๋ยวค่อยไปต่อเทป2นะครับ โอเค เพราะว่าสาเหตุผมต้องตัดเป็นทีละ part ไปเนี่ยเพราะว่าผมไม่อยากให้เกมมันไม่ใช่ดิไม่อยากให้คลิปมันกินมากไปกว่านี้ครับผมนะเพราะว่าถ้าอัดมากไปเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะ ยังไงอะ มันจะแบบกินเนื้อที่เยอะพอสมควรนะผมนะเพราะฉะนั้นผมต้องอัดน้อยๆหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่พอนะ อันนี้กัน G9 ส่วนลูกซองเอากระสุนเติมเร็ว โอเคมาแล้วลูกซองแตกเอ้ยลูกซองแฝดอุ้ยเปิดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดีแล้วที่กูเอาลูกซองวันนี้มายิงกระจายได้ดี รีโหลดชึบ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 ปาบเข้าให้ ถึงแม้จะเป็นเลเวล1แต่ก็แรงใช้ได้ แม่งฝูงโคตรเยอะเลยวะ ไปเร็วรัสเฮ้ยรัสมึงเดินชนกำแพงทำไม <laughs> มึงเดินชนรถทำไมครับรัส โอ้แม่งเยอะว่ะแม่งเยอะจริง เยอะโคตรพ่อ ลุกไหมวะโอเคไม่ลุกนะไม่ลุกไม่ลุก เห็นซากศพมันแม่งจะลุกไม่น่าลุกหรอก โอเคสีสวย เคลียร์พื้นที่ชืบ มาทีนาย โอ้แม่งเยอะว่ะไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ เดินผ่านได้เลยเหมือนได้ ข้างหน้าเพียบ เยอะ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  โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทำไมรัสตี้เดินกระแพกกระแพกงั้นวะนะเดินแปลกๆว่ะ โอเคกระสุนข้างหน้าขอเป็นกระสุนเทคไน วางกระสุนลูกซองไม่เป็นไร ได้อยู่ แรงพอสมควรแล้วปืนเนี่ย ขนาดปืนนี่ยังเลเวล1นะเนี่ยสุดยอดว่ะ รถ อุ้ยชึบหลบได้เอ้ยเฉียวเฉียวว่ะ เกือบไปละ ข้างในเพียบ ดีเดียวดีเดียวดีเดียว ผ่าน ตบผ่านท้ายซะ
Now, will you look at all that
ดูทีกองขยะพวกนั้นสิ
TVs, bookcases?
ทีวีตู้หนังสือ พวกเขาทำไม่ได้
Couldn't let go of that
ไม่สามารถปล่อยวางชีวิตเก่าที่สุขสบายไปได้
soft.
พวกเขาอ่อนแอ โอเค 2,000 นะขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อย โอเค 13ยังเท่าเดิมเว้ย โอเคอ้าวยังไม่จบไม่จบ โอเคเดี๋ยวที่เหลือผมไว้ต่อกันเทปหน้าครับผมนะไปต่อเทปหน้าละกันเพราะว่าห้ามอัดมากกว่านี้เดี๋ยวไฟล์มันจะใหญ่เกินไปนะผมนะโอเคไว้เจอใหม่เทปหน้าผมสวัสดีครับ Thank you very much yeah.